จะเอาเงิน 100,000 บาท ซื้อ Supercar คันไหนได้บ้าง มีแค่คันเดียวในประเทศไทย 50 ล้านบาท คันนี้นะ 40.9 ล้าน 27 ล้าน 18 ล้านกว่า 13 ล้าน2แสนบาท ประมาณ 10 ล้านนะครับ1ล้าน8แสนกว่าบาท
จอง500,000 บาทครับ
<laughs> วันนี้มีเงิน0 บาท ขับรถกลับบ้านได้เลย
ได้ครับผม
โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับอะไร
ยังไม่จัดผม
และนี่คือใคร
อาซิมแนนค่ะ
นี่หายหน้าหายตาไปนานต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Life Car BK ตามติดชีวิต4ล้อครับผมสบายดีกันไหมเพื่อนตอนนี้พวกเราก็
แดดจ้ามาก
วันนี้เนี่ยเราจะพาไปแบบว่าทำอะไรที่มันร้อนแรงกัน คือส่องพริตตี้
<laughs> ไม่เดี๋ยวนี้เขามีพริตตี้ผู้ชายด้วยนะเห็นเปล่า
<laughs> จริงเหรอ
Oh my pretty pretty boy, I want you.
นี่แล้ววันนี้เนี่ยเรามีคอนเทนต์ด้วยนะพกเงินไป 100,000 บาท แล้วเดี๋ยวดูว่าจะไปซื้อรถหรือว่าซื้อ Supercar รุ่นไหนได้บ้างเธอว่าซื้อได้ไหมคันหนึ่ง
เขาว่าซื้อได้แต่ว่าอาจจะต้องจ่ายอีกประมาณ 19.9 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยเขาเห็นมอไซค์ยังดาว0 บาทเลย Supercar อาจจะมีก็ได้นะ จะว่าไปนะเพื่อนๆแล้วก็มีรถใหม่ๆเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Maserati ตัว MC 20 ก็มาถึงไทยแล้ว Rolls Royce ก็มี Cullinan Black Badge brabus มีกระบะราคา
เออ
50ล้านมาโชว์ด้วยทุกคน
กระบะ
แล้วก็เบลลี่เอาตัวไฮบริดมา เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันละแล้วก็สำคัญมากๆก็คือซิมแนนจะไปดูรถที่แบบตัวเองชอบด้วย
ora good cat
ไม่รอช้านะครับจะไปกับรถอาซิมแนน ฉะนั้นก่อนที่เราจะมุ่งหน้าไปมอเตอร์โชว์ขอเข้าสู่ช่วงขายของ 2 นาที ไป และตอนนี้ครับเพื่อนๆผมก็มาทุกคนมาที่ร้านกริปตายการยางเอาซิมแนนมานี่โอ้โหทำงานหน่อย ดีใจละสิรู้ว่าจะได้ของดีวันนี้
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่รักแฟนเหมือนผมเนี่ยที่ดูแลเป็นห่วงเป็นใยอาซิมแนนมาตลอดนะเพื่อนๆวันนี้ผมก็เลยจะมาจัดแหวนให้อาซิมแนนนะครับ4 วง
แหวนอะไร
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
มันไม่ใช่แหวนจริงไง
นี่ไงแหวน <laughs> อย่างที่ทุกคนรู้นะครับใครเห็นรถสภาพอาซิมแนนใครก็ว่าไม่รอดรอยเต็มคันเป็นคนที่ไม่ดูแลรักษารถยนต์เลยล้างรถก็ไม่ล้างแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับรถก็คือความปลอดภัยและยางนะเพื่อนๆเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมระหว่างรถถนนแล้วก็คนขับเน้นเรื่องความปลอดภัยใส่ใจคนที่เรารักนะครับวันนี้เขาเลยเรียกว่าเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์วันเกิดวันปีใหม่วันสงกรานต์นี่ไง4เทศกาล4เส้นพอดีเลย
ไม่
เรียกว่าดีใจจนพูดไม่ออกอะนะทุกคนด้วยยางจากโตโยไทยรุ่น Proxes CR1 จัดมาให้อยู่ตรงนี้เรียบร้อยเตรียมพร้อมขนาดนี้ไปเปลี่ยน ดีใจนะสิได้ต้อง4วงเนี่ย <laughs> โอ้โหเธอดูในกล้องหนึ่งรถเธอรกมากเลยอันนี้เป็นรถอาซิมแนนจริงๆนะครับเพื่อนๆอันนี้ถือว่าเคลียร์ของไปเยอะแล้วนะตอนนี้นะครับรถอาซิมแนนก็พร้อมจะออกเดินทางไปสู่ที่ที่อาซิมแนนชอบมากมอเตอร์โชว์อิมแพคเมืองทองธานีเอาเป็นว่าต่อไปนี้นะครับซิมแนนเดินทางไปไหนเนี่ยผมก็หายห่วงไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกี่ยวกับยางเกิดขึ้นละเนี่ยนุ่มเงียบเกาะถนนดีเหมาะกับการใช้งานอาซิมแนนจริงๆเฮ้ยเขาบอกว่ารุ่นนี้นะเกาะถนนเปียกได้ดีมากด้วยร่องระบายน้ำขนาดใหญ่ถึง4ร่องทำให้มันเกาะถนนเปียกได้ดีขึ้นแต่เกาะถนนแห้งเนี่ยก็เยี่ยมไม่แพ้กันด้วยร่องดอกยางแบบพิเศษตัดมุมช่วยกระจายแรงกดบนถนนให้เท่ากันทุกจุดแถมมีร่องดอกยางขนาดเล็กบริเวณด้านในเพื่อความนุ่มนวลเพื่อช่วยลดเสียงรบกวนด้วยเทคโนโลยีที่โหมดที่จัดเรียงให้ดอกยางด้านนอกด้านในแตกต่างกันพูดง่ายๆทั้งนุ่มเงียบเกาะถนนทั้งแห้งและเปียกแถมเขามีร่องดอกยางแบบเดียวทำให้ยางของเขาสึกหรอช้าลงด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะอยากจะเปลี่ยนยางก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับลองติดต่อไปที่เบอร์หรือคนไหนที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับจะได้สบายใจเหมือนอาซิมแนนโอเคเราไปดูอะไรที่มันร้อนแรงกว่านี้กัน
ไปค่ะ
ไป พี่เราอยู่ที่ไหนคะผู้สาว
ให้นั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ที่งานโชว์แมว เราอยู่ที่มอเตอร์โชว์ทุกคน
แล้วมันโชว์แมวยังไงคะ
ก็มี Ora Good Cat อยู่ข้างในวันนี้มาเพื่อที่จะมาดู
อ๋อชอบมาก
Ora Good Cat
ตั้งปณิธานมาจากบ้านไม่เคยชอบรถยี่ห้อไหนมาก่อนนอกจากที่นี่
ใช่
จะไปดูว่าค่าเลี้ยงดูแมวตัวเท่าไหร่ <laughs> เธอมาแล้วไหนบอกว่าอยากกินน้ำอะไรไปสั่งกันไปเร็วๆหน่อยน้องกินวันนี้มาแล้วมาแล้ว
อันนี้คืออะไรนะที่สั่งไปเมื่อกี้
น้ำส้มน้ำแดง
<laughs> น้ำส้มน้ำแดง
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดง
โอ้ไม่คนเลย คิวที่210ได้แล้วครับได้แล้วครับ
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วงมีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดง
ได้แล้วครับ
ฉันกินน้ำเชื่อม
โอเค ไป
ไป
เทสความหล่อหน่อยนะทุกคน หล่อละเราก็ไม่ได้มางานแบบนี้นานแล้วนะเพื่อนๆแล้วรู้ป่ะวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราจะมาดูแมวไง
ไม่ใช่วันนี้นะเราเนี่ยจะเอาเงิน 100,000 บาทจะไปซื้อซุปเปอร์คาร์คันไหนได้บ้าง
เขารู้ซื้อได้เป็นแบบโมเดล
ไม่ได้
ซุปเปอร์คาร์
เรียกหลอกเลยเพื่อนเราต้องแบบว่าจ่ายเงินจำนวนเท่านี้แต่ว่าได้รถกลับบ้านเลย
พาไปสิ
เดี๋ยวพาไปดูนะผมได้เห็นว่าวันนี้มีซุปเปอร์คาร์น่าสนใจเยอะมากแล้วก็มีพวกรถไฟฟ้าน่าสนใจแล้วก็มีพวกซิมเล่นเกมน่าสนใจนะ
มีซิมด้วยเหรอ มีเป็นแบบจำลองเป็น F1 ปะ
มีช่วงนี้จะว่าไปเพื่อนๆซิมแนนเนี่ยอิน F1 มาก
สนุกมาก
เชียร์ทีมอะไรคะ
เชียร์แม็กจากเรดบูล
เพิ่งได้แชมป์โลกปีที่แล้วชนะหลุยส์แฮมิลตันก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วไปดูบูธแรกก่อนเลยนั่นก็คือเบนลี่ผู้ดีอังกฤษ
เก่งมาก ไป นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในบูธเบลลี่นะคะ เราก็กำลังจะมาดูBentayga Hybrid แล้วก็ Flying Spur Hybrid สวยมาก
นี่เฮ้ยโอ้โหโอ้โหทรงได้เลยน้องไปวนรถให้พี่หน่อย
เหมื อนป๋าขับไปตีกอล์ฟ
ไม่เธอเหมือนเด็กขับรถ
พูดให้ดีๆพูดให้ดีๆ
หลอก <laughs> บอกเลยคันนี้นะเวลาขับเนี่ยเหมือนไม่ได้นั่งอยู่บนรถแต่เหมือนนั่งอยู่บนเรือ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขามีตัวกันโคลงสั่นทำให้รถเนี่ยเวลาขับมันเหมือนจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมโต้คลื่นไปเรื่อยๆอ่ะถ้าอยากเล่นเซิร์ฟก็ขึ้นไปอยู่บนรถได้เลย <laughs> เฮ้ยบ้าคันนี้นะเพื่อนๆราคาก็ถูกลงเยอะมากเหลือแค่18ล้านกว่าโอ้ my god ใครไม่เคยดูผมรีวิวตัว V12 เต็มๆใหญ่ๆนะไปดูกันได้แต่ว่าเล่าให้ฟังไฮไลท์คันนี้ก่อนหน้านี้นะทุกคนเจ้า Bentayga เขามีแต่เครื่อง V8 อะไรเงี้ยใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้นะเขาเอาไฮบริดเข้ามาแล้วทำให้ราคาเขาเนี่ยถูกลงเยอะมากๆเลยเพื่อนเริ่มต้น13ล้าน2แสนบาทราคาดีมากนะก็ได้ option ตามนี้เลยนะครับแต่ถ้าอยากสวยกว่านี้นะต้องเพิ่มเครื่องเสียง Naim ประมาณ 500,000 กว่าบาทชุดแต่ง Mulliner จะได้สวยขึ้นได้ล้อลายใหม่นะก็ประมาณ 900,000 กว่าบาทแล้วก็เบาะ comfort สัก4จุดก็อีก 400,000 หนึ่งในปัญหาของ Bentayga ตัวเก่านะเพื่อนก็คือเบาะหลังเนี่ยนั่งไม่สบายเลยแต่ตัวที่เป็น facelift ตัวนี้นั่งสบายนะทุกคนเขาไปทำการบ้านมาแล้วแก้ไขข้างหลังเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเอาเป็นว่ารวมๆแล้วนะเพื่อนๆถ้าอยากได้ option พร้อมขับเพิ่มเงินอีกประมาณ2ล้านกลางๆเนี่ยหล่อจบครบขับได้เลยจริงๆนะ perfect ครับพี่ครับถ้าวันนี้ผมเอาเงินมา100,000เนี่ยซื้ออะไรได้บ้างครับ
ได้เลยครับ ได้เยอะเลย
ได้เยอะเลยเหรอ
ครับ
ออกรถเลยได้ไหมพี่
ตู้ selection ด้านนู้นครับ Sylvania เพียบเลยครับ
แสดงว่าเป็นโมเดล
มีหลายอย่างเลย
อ๋ออยากได้รถจริงได้ไหมครับ
ได้ครับ
จริงเหรอ
เป็น choice ของ option เป็น choice ของ option
อ๋อ ขอบคุณนะคร
ครัับ
บผมบอกเลยนะครับครั้งที่แล้วอันนี้มีอยู่อันเดียวกำลังจะหยิบอยู่ๆก็มีใครไม่รู้เพื่อนเดินมาเอาดีครับ
แล้วก็เอาไปเลย
เจ็บใจมากเพื่อนๆเพราะว่าเขามีแค่อันเดียวนะที่บูธเบลลี่วันนี้นะครับยังอยู่นะฉะนั้นวันนี้ผมจะเอากลับบ้านถามคนจ่ายยัง
<laughs>
มาสุดยอดมากเพื่อนๆอย่างเท่เอาไว้ไปทำอะไรครับพับกระดาษไงไสยศาสตร์มีจริงนะครับซื้อไปแล้วเนี่ยพี่เขาบอกทับเช็คนะครับมีแต่ลูกค้าจ่ายเงินเข้ามานะเฮงเฮงเฮงเหมาหมดครับวันนี้เหมาหมดครับ มีเก้าอี้นวดอะ
อู้แค่เห็นก็สบายแล้ว
นี่ถือว่าเป็นการดูแลลูกค้าที่ดีมากนะบูธของ Porsche เอานะเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เซลล์สุดหล่อที่บูธ Porsche นะครับพี่วันนี้ผมเอามา100,000จะออก
ครับ
Porsche คันไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้ของเราเริ่มต้นจอง500,000 บาทครับ เดี๋ยวเชิญคุณโจ้พาเพื่อนมาอีก4 คนนะ
อ๋อต้องรวบรวมเพื่อนมาก่อนใช่ไหมครับคือจอง
<laughs> ใช่ครับ
500,000 ก็ขับได้เลย
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณนะครับซิมแนนนะครับบอกว่าช่วงนี้อยากได้รถไฟฟ้าอยากดู
ครับ
Ora Good Cat
ไม่จริงๆเขาไม่ได้อยากได้รถไฟฟ้าเขาแค่อยากได้รถที่มันแบบอะไรก็ได้ relate กับแมวเฉยๆเขาชอบทุกอย่างที่เป็นแมว
อันไหนเท่สุดไปดูเลย
ชอบมาขาดไม่รู้ Cayenne มันใหญ่ไปอ่ะ
ไปยืนใกล้ๆหน่อยเฮ้ยไซส์โอเคเลยผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือ Taycan GTS เป็น EV ที่แรงรองลงมาจากเจ้าเทอร์โบนะเพื่อนๆดู กระจกข้างคาร์บอนทุกคนประมาณ10ล้านนะครับก็มันเฟี้ยวอยู่เดี๋ยวนี้เจ้านี่นะเพื่อนๆทำ0 ถึง 100เนี่ย 3.7 วิพกแรงม้ามาเกือบ600ตัวก็น่าจะวิ่งได้ประมาณ500กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งแต่ต้องขับดีๆหน่อยนะครับถ้าขับเหยียบๆไปไม่ถึงหรอกครับอีกหนึ่งคันที่โหดมากๆก็คือ 911 GTS คือคันไหน
นี่ไง 911 GTS
เก่งจังรู้ได้ยังไง
ตั้งแต่บอก
<laughs> สวยมาก คือต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้นะครับเพราะว่า GTS เนี่ยเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกรุ่นความแรงของ Porsche ที่เขาจะอยู่เหนือพวก S อยู่เหนือพวก 4S ขึ้นไป แต่อยู่ต่ำกว่าตัว track อย่าง GT3 สบายด้วยแรงด้วยไป track ก็ยังได้ เอาละเพื่อนๆครับ ถึงแม้วันนี้นะเรเดโซจะไม่มาแต่ว่ามีรถในฝันของผมมาครับ นี่ STO ใครไม่ดูรีวิวนะไปทำสถิติโลกที่สนามช้างนะไปดูได้นะโหดมากๆนะ ช่วงนี้นะครับทีมงานเราเริ่มเยอะใช่ไหมเราก็หารถตู้นะเพื่อนๆดูเอาผ่าน two-tone น่ะเท่มาก
สีสวยมากแต่ว่าเขาขายแล้วนี่คันนี้แสดงว่ามีคนชอบสีแบบนี้เยอะ
คันนี้10 ล้าน
จริงเหรอ
ไม่จริง <laughs> รถเธออยากให้เป็น two-tone ไหม
เรนโบว์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะโอ้โหไม่พาไปดูไม่ได้เพื่อนๆข้างๆกันเลยกระบะราคา50 ล้าน
มันแพงเกินไปหรือเปล่า
เธอแค่พูดคำเดียวว่าอยากได้จะจัดให้เลย2 คัน
ไม่เอาลบ
<laughs> เดี๋ยวนี้ซิมแนนแบบรู้มุกว่ะเพื่อนๆ สิ่งที่อยู่ข้างหลังเธอคือสุดยอดแห่งรถสุดยอดแล้วสุดยอดอีกทอนทอนทอนอะไรมันจะใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ทุกคนผมบอกเลยนะเพื่อนๆไม่มีอะไรที่จะสุดกว่านี้อีกแล้วนะครับช่วงล่างมันสูงมากเลยนะเธอลองก้าวขึ้นไปสิ อ๋อว่าไงจ๊ะน้องสาว
โอ้ใหญ่มากเห็นรถคันนี้แล้วเข้ามาอยู่ในนี้นึกถึงเรื่องอะไรหรือปะ
เรื่องอะไร
จูมันจี้อ่ะ
เกี่ยวอะไร
ไม่รู้มันดูเป็นรถที่แบบขับในป่าอเมซอนอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
โอ้ ดูข้างในนะเพื่อนๆห้อมล้อมไปด้วยคาร์บอนไฟเบอร์บอกเลยว่าคันนี้นะทำใหม่ทั้งหมดนะครับช่วงล่างทำใหม่ให้เป็นสเปคเดียวกับรถแบบว่า
นี่ที่จับยังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลยอ่ะ
เฮ้ยโห my god มันสวยเหลือเกินช่วงล่างนะสเปคเดียวกับพวกรถของทหารไปลุยโหดๆได้เลยและตัวถังเนี่ยเขาหั่นและต่อใหม่ค่าทำเนี่ยแพงมากและมีแค่คันเดียวในประเทศไทยและคันนี้มูลค่า50 ล้านบาทโอ้ โหมันกันกระสุนไหมเนี่ย นี่นะครับเพื่อนๆ brabus ท่อตรงนี้แล้วก็มีไฟนี้ได้เท่ซุ้มล้อเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ส่วนนี้คือส่วนที่ตัดแล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่ทั้งหมดใครยังไม่มีรถเล่นสงกรานต์นะครับเพื่อนๆนี่คือที่สุดแล้วปกติเรายืนในดงซุปเปอร์คาร์เราจะมีความสุขใช่ไหมแต่นี่นะเพื่อนๆมีแต่brabus โหดๆทั้งนั้นอย่างที่บอกนะเพื่อนๆเราจะมีโอกาสได้เห็นรถแบบนั้นตามดูไบแต่ว่าวันนี้นะครับทาง Target ได้มีโอกาสเอามาให้คนไทยเนี่ยได้สัมผัสสมมติว่าเพื่อนๆมีเงินเท่ากันเลยนะ27 ล้านเพื่อนๆจะซื้ออะไรระหว่าง Lamborghini Urus นะครับหรือ brabus G Class ให้ดูภายในก่อน นี่คือมาจากโรงงานนะเพื่อนๆซึ่งมันก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเพื่อนๆคันที่เขาเอาไปทำภายในแต่ละคันเนี่ยมัน custom make ภายในได้ทุกแบบตามที่เราอยากได้แล้วรถเนี่ยต้องทำในโรงงานที่ต่างประเทศเท่านั้นถ้ารถ ship มาไทยแล้วเนี่ยเอาไปทำอีกไม่ได้นี่เดี๋ยวให้ดูนี่เป็นไงล่ะครับทุกคนแค่มือสัมผัสนี่รู้สึกดีมากแล้วนะแล้วก็นี่เป็นไงเป็นไงมีคันหนึ่งครับอยากให้ดูเขียวมะนาวแบบนี้ตีดึงดูภายในซะก่อนครับเอาไว้ว่ามันเท่มากการครอบครองbrabusแท้ๆจากโรงงานเนี่ยมันคือการซื้อความเป็นตัวตนเรานะครับแล้วถามว่าถ้าแต่งภายนอกภายในอย่างนี้เท่าไหร่นะครับเตรียมเงินไว้สัก 4-5 ล้านบาทสำหรับความเท่แบบนี้ครับ โอ้ นี่นะครับเพื่อนๆคืออีกหนึ่งไฮไลท์แห่งรถหายากเมื่อกี้เราไปดูรถคันใหญ่ๆมาแล้ว
มาที่คันเล็กๆบ้างนะทุกคน
เดวิดบราวน์รถเมื่อแบบ30กว่าปีที่แล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดคันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่อ่ะให้ถ่ายเท่าไหร่เกือบถูกประมาณ9
7 ล้าน
ล้าน 5
โอ้
60 คันทั่วโลกทั้งประเทศไทยเนี่ยมีแค่3คันแล้วก็ขายหมดเรียบร้อยแล้วคันนี้เป็น number 12ถ้าพูดถึงรุ่นนี้ในสมัยก่อนมันก็จะขับยากช่วงล่างก็จะเป็นแหนบแต่ด้วยบริษัทที่เขารับทำใหม่ขึ้นมามันทำให้รถเขาเนี่ยกลับใหม่ครั้งหนึ่งในเวอร์ชันที่สามารถใช้งานจริงได้และยังทรงคุณค่าไว้เหมือนเดิมโอ้โหทำไมคมอย่างเงี้ยทำไมผมหล่ออย่างเงี้ยทุกคน ตอนนี้นะครับเบื่อรถแล้วมาดูเรือมั่งดีกว่าเฮ้ยลำนี้เท่ว่ะ
สวยอ่ะมี glitter ด้วยเหมือนสีทาเล็บเลยอ่ะ
มาริบู23 ฟุตแต่เขาชอบอันนั้นนะเหมือนฉลามเลยใช้เครื่อง Mercury 350
โอ้เครื่องใหญ่มาก
เอาไหม <laughs> เนี่ยไปถามที่100,000ซื้อเลยได้ไหมพี่
พี่คะมีตังค์100,000 บาทซื้อได้ไหมคะ
เบื่อแล้วรถค่ะไหนอยากได้อะไรคะ
เจตสกี
เอาไปทำอะไร
เอาไปขับในเขื่อนสนุกดีมันจะดีมากเลยถ้าขับบนถนนได้ด้วย
นะไปขับ เนี่ยขับได้มันมีล้อเนี่ยเห็นไหม
ไม่นี่มันเป็นล้อที่แบบรองเรืออีกทีหนึ่ง
<laughs> เขาอย่างเธอไม่เหมาะหรอกพรุ่งนี้นี่เธอไปนู่นดีกว่า
พายเรือคายักเหรอ
ใช่ใช้เท้าปั่นใช้เท้าปั่น
โอ้ยดีอ่ะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย
เอาเลยไหม
เอาเลยสิ่งนี้เลยอุ้ย
ไปได้หลายคนได้ด้วยปั่นชิวๆกับเพื่อนได้เลยเนี่ย เอาแล้วเพื่อนๆผมก็มาถึงบูธที่ผมรู้สึกตื่นเต้นที่สุดนะครับนี่แข่งเมาแข่งเมา
แข่ง
นี่นะครับคู่แข่งผมตลอดกาล
ชนะมาโดยตลอด
เขาออมให้มาตลอดเถอะ
ไม่จริงตั้งแต่เด็กอ่ะ
มาเลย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 อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ นี่ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับซิมแนนไปแล้วครับโค้งที่1นะครับโอ้โห speed เข้าโค้งไปที่150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้ชนคนอื่น
ลีลาถือว่าดุเดือดจริงๆนะครับเดือดกว่ายูฟ่ามากกว่ายูโรซัดทุกคันนะครับไม่หยุดดูลีลาการจับพวงมาลัยก่อนนะเพื่อนๆนี่ เทคโนซัดอีกแล้วนะครับโอ้โห โหดร้ายมากๆทุกเทคนิคที่เรียนมาไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะโอ้โหรุนแรงมากครับรุนแรงมากครับโอ้ไปอีกหนึ่งคันนะครับ ทำไมเธอขับรถอันตรายจัง
เขาชนคนอื่นไปหมดเลย
เฮ้ยอยู่ที่5ว่ะใช้ได้เนี่ยเราไม่ได้แซงครับเราไล่ชนคนอื่นโรงเรียนสอนขับรถคนไหนอยากสปอนเซอร์ซิมแนนหรือว่าซิมขับรถสปอนเซอร์ให้ซิมแนนขับรถให้ปลอดภัยมากขึ้นติดต่อมาด่วนนะครับนี่ดูนี่มันนักแข่งตัวจริงนี่หว่าขับสองเท้าเนี่ย อันนี้เป็นนักแข่งรถน้องลิชชี่อยู่ในช่องเรานะเป็นทีมเดียวกันอยู่อันดับ12นะครับซิมแนนอยู่อันดับ4นะ เด็กๆ number one นะครับ number one
ก็ได้ที่หนึ่งส่วนแนนได้มากกว่าที่หนึ่ง
สนุกมากนะเพื่อนๆมาลองกันได้เกม Gran Turismo นี่นะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเป็นนักแข่งรถเฮ้ยเธอนี่หว่ามานี่
อะไรหรอ
นี่คือบูธ GPI Motorsport นะที่เราไปเล่นเกมมาเมื่อกี้เนี่ยเขาขายรถแข่งด้วยเป็นบริษัทในเครือกลางปีแต่เป็นว่าเธอสามารถซื้อรถแข่งแล้วไปลงแข่ง One Make Race คันนี้ 1.1 ล้าน
แล้วถ้าเราแบบไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเลยเราไปแข่งได้เลยเหรอ
ก็แข่งได้แต่ก็แพ้ไง ถามนี่ดีกว่า
นักแข่งตัวจริง
เป็นไงบ้างครับคันนี้คุ้มไหม
คุ้มนะ
ซื้อไปคันเดียวพอไหมหรือมันต้องมี spare ไว้
แต่ถ้าพี่ขับน่าจะ5 คัน
โอ้ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งของเล่นผู้ชายอย่างที่เพื่อนๆรู้นะผมสั่งซิมที่จะไปเล่นแข่งรถกันในออฟฟิศแต่ว่าเวลาเรานั่งเฉยๆมันอาจจะไม่เร้าใจนะนี่เพื่อนๆดูนี่คือแบรนด์คนนี่อยู่นี่
ไหน
อันนี้ก็คือจะทำให้เหมือนจริงแบบมีโยก
เดี๋ยวลองให้ดูเป็นยังไงนะ
เธอไปลองดิ
700,000 กว่านะมัน มาน้องหมดรอบแล้วขอลองบ้าง <laughs> เมื่อกี้นะแค่ 17% เท่านั้นคือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดให้พี่เขาเปิด 100% อ่ะมันคงแบบโอ้โหมันมากแน่ๆนะหอมปากหอมคอนะไม่ต้องคาด belt แต่ผมแบบอยากลอง 100% มากเลยพี่ๆเขาบอกว่ารอหลังมอเตอร์โชว์ทักมาเลยน้อง 100% เดี๋ยวจัดให้ ตอนนี้นะผมก็พาซิมแนนมาในบูธที่เรียกว่า
จะซื้อให้เหรอคะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นไง Cullinan Black Badge
ใหญ่มาก
ดูสีข้างในก่อนดูสีข้างใน นี่
โอ้แล้วเป็นคนที่ชอบสีดำตัดกับสีม่วง
ไหนลองคันนี้นะประมาณ 40.9 ล้าน
เบาะแบบสบายมาก
โอ้โหเพื่อนๆดูนะครับ legroom อะไรเหลือมหาศาลมันล้ำเกินคำว่าสบายไปแล้วเพื่อนๆและดูนี่นะครับ สวยมากนะใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิว Cullinan นะครับอย่าลืมไปดูนะแต่ว่าไม่ใช่ตัว Black Badge แต่พอเป็นตัว Black Badge เนี่ยเพื่อนจะสังเกตได้ว่าทุกอย่างมันจะดูแบบวัยรุ่นขึ้นดูเท่ขึ้นลายคาร์บอนก็เป็นลายพิเศษแบบใหม่ แล้วก็ segment SUV ผมว่าอาจจะเป็น SUV ที่แพงสุดในโลกก็ได้ คันนี้เนี่ยออปชันที่ยังไม่เต็มก็คือเครื่องเสียง Bespoke ที่ยังไม่ได้ใส่มา แล้วก็ชุดข้างหลังเนี่ยไม่ได้มีจอปิกนิกถ้าอยากได้จอก็เพิ่มมา1.2 ล้านเพื่อให้เธอแบบนั่งทำงานได้เซ็นเช็คใบละ400-500 บาทเอาไว้จ่ายแกงไปไหนครับวันนี้ไปลงจากรถค่ะ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ Ghost ตัวใหม่รีวิวหน่อยค่ะ
มันดูดุดุอ่ะอาจจะเป็นเพราะสีด้วยหรือเปล่า
ใช่ โครเมียมดำหนังฟ้าก็ดำทำให้รถเนี่ยดูดุมากขึ้น ก็ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ด้วย Ghost Generation ใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาสร้างตัวถังขึ้นมาใหม่เป็นแพลตฟอร์มแบบใหม่ สังเกตดูฝากระโปรงเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย เฮ้ย สวยอยู่เนี่ย อันนี้เป็นแผงประตูที่ออปชั่นเต็มที่สุดนะ นี่มีลายคาร์บอนเครื่องเสียง bespoke แล้วก็มีลายนางฟ้าตรงนี้เธอลองนั่งดูที่สบายไหมคะ
สบายมาก
โอเคหมดเวลาแล้วค่ะลงมาค่ะลงมาค่ะ สรุป2คันนี้ชอบคันไหนคะ
ก็สวยทั้งสองอันน่ะมันเลือกไม่ได้
สรุปก็คือซื้อ2คันเลยนะนี่เราก็ต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะครับพี่ครับวันนี้ผมเอาเงินมา 100,000 บาทเนี่ยคันไหนจ่ายปุ๊บขับออกได้เลย
ครับ น่าจะมีโมเดลสี Galileo Blue อยู่ครับ
<laughs> ตอนนี้ร่มที่วางอยู่ขายเท่าไหร่ครับ
โปรโมชั่นอยู่ครับ30,000 กว่าบาท ปกติเนี่ยเราขายคันหนึ่งประมาณ50,000
คันหนึ่งนี่เท่ากับ10อันใช่ไหมครับ
คันหนึ่งเท่ากับ10 อัน คันหนึ่งก็อันหนึ่งแหละครับผม
อ๋ออันเดียวใช่ไหมครับอันเดียว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เอาละครับต้อนรับน้องแพตตี้นะครับน้องแพตตี้นะหลายๆคนชอบคิดว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องเลยรู้ว่าจะพูดอะไร ไม่ต้องเลยรู้เลยแต่สวยสวยจริงๆถ้าใน
<laughs> ชอบคันไหนชอบคันไหน
Rolls Royce ใช่ไหมชอบ Dawn กับ Wraith ด้วยความที่เป็น2ประตูอะไรอย่างเงี้ย
จะได้พาแบบหนุ่มๆไป
ตลกพาสาวดิพาสาวดิ
เอา
นี่ก็ปั่นอยู่ได้ คลิปที่แล้วที่มาออกกับแพทริกนะ ตัดออกเยอะมาก เพราะว่าเดแซลบอกว่าอะไรเป็นเกย์ <laughs> วันนี้มาเดินชิวๆกับพี่โจ้นะ
<laughs> นี
ดูบรรยากาศงาน
่
ติดตามด้วยนะครับ The One You Know โอเคไปดูรถกันต่อ
นี่ DBX สีเขียวแบบทีม Formula 1 ก็ตัดกับเขียวมะนาว SUV ของ Aston Martin เนี่ยเราไม่ค่อยพบเห็นบนท้องถนนนะ ดูไปดูมามันเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะ ไฟท้ายมาจาก Vantage แน่นอน จะบอกว่า Vantage เป็นรถที่ขับดีขับสนุกมากๆคันหนึ่งนะ นี่ตัว V8 ใช่ไหม เขากำลังจะออกตัว V12 แล้วเพื่อนๆ ถ้าเกิดเขาออกนะผมบอกได้เลยว่าโหมันจะเป็นรถที่แบบขับได้ดีรอเลยนะเพื่อนๆใกล้เปิดตัวแล้วกับ Vantage V12 นี่นะครับเพื่อนๆผมอยู่ที่บูธมาเซกับเรืออาซิมุตแล้วก็เดี๋ยวจะมีคริสคาร์ฟมานะครับผมเห็นว่ามีป้ายถ้าจะออกรถที่นี่นะพี่ปาใช้เงิน0 บาทเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นโปรแกรมของ Maserati ก็เดี๋ยวสอบถามจากน้องๆเซลล์ Maserati ได้เลย
คือวันนี้ผมเอาตังมา 100,000 บาทคือขับกลับได้เลยเหรอพี่ปา
ขับกลับได้เลยเดี๋ยวให้น้องมาแนะนำ
เรามีโอกาสแล้วพี่ปาบอกว่าวันนี้มีเงิน0
ครับ
บาทขับรถกลับบ้านได้เลย
ได้ครับผม
<laughs> จริงเหรอ
ครับก็มันจะเป็นแคมเปญของเราสำหรับรถที่มีในสต็อก
MC 20 ได้เหมือนกัน
น่าจะไม่ได้
อ๋อน่าจะไม่ได้
ใช่ครับผม
มันจะได้รุ่นไหนบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าจะมีเลวันเต้แล้วก็จะเป็นกิฟลี่ที่เป็น4ประตูซีดาน
มาแต่ตัวขับกลับได้เลย
ใช่ครับผม
โอเคครับจัดเลยครับ
<laughs> ยินดีครับ
เอาล่ะเพื่อนๆครับนี่คือเจ้า MC20 ของจริงตัวเป็นๆมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนี่เฮ้ยมันเท่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนครับเขาว่ากันว่าคนซื้อนะชื่อคล้ายผมนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมแอบซื้อนะครับล้อเล่นครับไม่จริงนะครับหนึ่งในความเท่ของเจ้าคันนี้คือประตูนะเราใฝ่ฝันอยากมีประตูแบบนี้อยู่ในรถมานานแล้วนะแล้วเราก็ได้เห็นฟอร์คาร์บอนนะครับที่เป็นตัวถังของเขาเลยแล้วก็ฝากระโปรงหลังของเขาเนี่ยยังเป็น Maserati เพื่อนๆคิดว่าไงครับสำหรับซุปเปอร์คาร์แบบว่าเต็มๆคันแรกของค่ายนี้ใครชอบตรงไหนมาเม้นคุยกันได้นะเจ้ามาเซคันนี้นะครับเริ่มต้นประมาณ 21-22 ล้านบาทคันนี้เนี่ยลูกค้าจัดออปชั่นไปเต็มมากๆนะครับจบที่ประมาณ 27 ล้านบาทเครื่อง V6 Twin Turbo 600 กว่าม้านะสูบไม่เยอะแต่แรงม้านี่เอาเรื่องนะ นี่นะเพื่อนๆถ้าบอกว่าเป็นรถ EV เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่แบบเท่แล้วก็ฉลาดสำหรับผมมากที่สุดในงานนี้ก็ได้นะครับ เจ้า Mercedes EQS 300 กว่าม้าชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยโอเคเขาเคลมไว้วิ่งได้ 700 กว่าโล แต่จริงนะ 500-600 ก็ถือว่าเยอะมากๆจริง ๆ แล้วนะเพื่อนๆ ดูความเท่ของเขาโอ้บูธเขาจัดเท่เลยนะเนี่ยอ๋อนี่ประตูเปิดแบบใหม่นะครับทุกคนครับนี่อันนี้คืออะไรครับอ๋อก็คือเป็นจออีกอันนึง
จริงๆมันใช้เป็น control ได้ หา navigator มันจะขึ้นก่อนมา control ได้เหมือนกันเลย
ตอนนี้นะครับผมก็กำลังพาซิมแนนไปดูรถที่ชอบมากที่สุดในงาน
ก็คือ Ora Good Cat
นี่
น้องเป็นรูปแมวอ่ะ
น่ารักไหม
ชอบคำว่า Good Cat อ่ะมันน่ารักอ่ะ
แมวดีเหรอ นี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะซิมแนนไปเจอจุดหนึ่งของ Ora Good Cat นะครับแล้วก็แบบกรี๊ดมากชี้ดูชี้ดู
นี่ น่ารักมาก
เท้าแมวปกติรอยเท้ามันอยู่ตามบนรถบนกระจกแต่เนี้ยเขาแปะมาให้ตรงนี้เอาไปจัดไปค่ะ
ถ้าสีที่ชอบอะคือสีที่อยู่ตรงนู้นคนมุงเยอะที่สุดไอ้เขาต้องเป็นแมวสีเทา
สีชมพูเหรอ นี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าแมวที่ซิมแนนชอบ
เพื่อนๆว่าน่ารักไหมถ้าน่ารักคอมเมนต์มาบอกกันว่าชอบแมวแบบเดียวกัน
อะไรตอนนี้นะครับซิมแนนเริ่มบ่นนะครับเมื่อไหร่คริปโตจะขึ้นเพราะว่า
อ๋อ อะไรเกี่ยวกับขึ้น
อยากมีเงินมาซื้อรถมันเพิ่งล่วง <laughs> อย่าพูดถึงคริปโตนะวันนี้นะเพื่อนๆผมจะพามาอีกบูธหนึ่งเป็นรถที่แบบผมชอบมากๆติด top list ไว้ว่าอยากได้จริงๆนะเพื่อนๆนี่เห็นฟ้าๆก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับนั่นก็คือ ซูบารุไม่ใช่ นี่ผมเดินเลยทิ้งอาซิมแนนไปแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันสวยเกินคำบรรยายนะครับ Ford Raptor ตัวใหม่ทุกคนดูหน้าเขาโอ้โห โหดมากเป็นไงเป็นไงเป็นไง
สีสันจี๊ดจ๊าดเหมาะกับปีนี้มาก
โอ้ยอยากได้เว้ยไหนน้องช่วยปิดประตูให้พี่ดูอีกรอบได้ไหมครับ โอ้โหใช้ได้เลยนะเนี่ยอุ้ยหน้าจอดิจิตอลอ๋อน่ะเฮ้ยอันนี้ไปซ้ายอันนี้บาคาลุยๆแล้วก็ปีนหินกดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีรถเราให้เลยไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับเขาจะเปลี่ยนตาม
อ๋อ
option เลย
แล้วรถข้างนอกจะเปลี่ยนสีด้วยไหมครับ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ
อ๋อไม่เปลี่ยนนะล้อเล่นนะครับบอกตรงเลยนะเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดในงานนี้แล้วก็ได้1,800,000 กว่าบาทได้400 ม้า
ปรับโหมดเสียงท่อได้4โหมด
โอ้มีเสียงท่ออีกโอ้โหอะไรมันจะตาลกาขนาดนี้ผมบอกเลยเพื่อนผมที่ซื้อตัวเก่าไปนะครับไม่ต้องเสียดายนะซื้อเพิ่มนะครับ
ใช่ แล้วก็ปรับ
ตื้อดึงพวกเราก็กลับมาจากงานมอเตอร์โชว์แล้วนะครับทุกค
<laughs>
นนี่
ใช่แล้วค่ะ
ขออวดก่อนเป็นไงเป็นไงหมวกเท่ป่ะหมวกเท่ป่ะใส่แล้วดูดีมีสไตล์นะครับ racing ขึ้น 50%
เนี่ยข้างในก็มี detail ด้วยนะทุกคน
อ๋อ คุยกับเธอก่อนเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมวันนี้
โอ้ยปวดขามาก
แต่ว่าคุยกับเพื่อนๆดีกว่าวันนี้เป็นไงบ้างเพื่อนๆชอบรุ่นไหนบ้างลองมาเม้นคุยกันได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะวันนี้ต้องขอขอบคุณเลยนะสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีที่ทำให้คลิปของเราเกิดขึ้นก็คืออย่างโตโยไทยตัวจริงเรื่องความมั่นใจแบรนด์ดังระดับต้นๆของโลกครับผมจากประเทศญี่ปุ่นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้ยางมั่นใจสมรรถนะดีแบบนี้นะครับเหมือนกับซิมแนนไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีให้เลือกตั้งแต่ eco car ยันซุปเปอร์คาร์เลยอย่างยางที่ผมเลือกใส่ใจความรักให้กับซิมแนนก็คือรุ่น Proxes CR1 หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้รถตู้นะก็จะมี Transpart LU2 หรือแม้กระทั่งถ้าเพื่อนๆเป็นสายลุยก็มีรุ่น Open Country RT แหมเรียกได้ว่าครบจบทุกรุ่นทุกสไตล์ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะอยากจะลองดูติดต่อได้ที่ศูนย์ยางชั้นนำทั่วประเทศครับผม หรือว่าจะติดต่อทางช่องทางที่ขึ้นอยู่บนนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับ แล้วสำหรับหมวกเท่ๆแบบนี้นะแล้วก็กระเป๋า เป็นคอลเลกชันที่แล้วนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยมีคอลเลกชันใหม่เท่กว่าเดิมพรีเมียมกว่าเดิมแน่นอนยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับผมนี่และแน่นอนกว่านั้นนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามทุกคลิปจนจบฝากเพื่อนทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You wear a hat they call dad. Me, I'm the dad in the hat. You just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three happy meals for the road.